โอเคครับกราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมผู้ SKYLINE Channel อยู่ในเกมของ Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft Bedrock กันเองครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน ที่มีชื่อว่า Hungry Poppy หรือเปล่าผมลืมชื่อนะ Poppy Hungry อะไรนั่นแหละเรียกยากเหลือเกิน ก็ ตัวหนึ่งครับผมที่จริงผมไม่รู้จักมันหรอกแต่เพื่อนผมแนะนำว่าเฮ้ย มึงรู้จักไอ้ไอ้นี่ไหมไอ้ Hungry อะไรเนี่ยผมก็ ฮะตัวอะไรวะ ผมก็เลยไปศึกษาดูออกผมก็พอรู้แล้วคืออะไรแล้วผมก็เลยเอามารีวิว mod แอดออนครับผม ก็เดี๋ยวเราช้าผมรีวิวกันเถอะไป ผมได้เตรียมไก่มาเล่นนิดนึงครับผม มาฮังกี้ เห็นไหมโอ้ท่าเดินมัน สุดยอดมาก มันโคตรอันธพาลเลยเนี่ย แล้วจะโอ้โหกอดแดกงี้เลย แล้วถ้าเป็นอันเนี้ย มันไม่กอดนะ เออ มันตบ อืม เดี๋ยวผมจะลองสร้างห้องสลับผมแล้วกันเพราะรู้สึกว่า มันจะโจมตีมนุษย์ด้วยใช่ไหมอ้าวนี่มันชอบหนีไปทั่วครับผมเอาอยู่นี่แม่ นี่นี่นี่เรามาทางนี้ อืม โอ้มันจับแดกเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอ นะจ๊ะ ไปไหนแล้ววะ นี่นี่มัน โอเคแดกกูซะ นี่อ้าวไม่แดกกู อันนี้มันไม่แดกผมมันมันตบผมอะ ไอ้ตัวนี้ มันตายยังไง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่เออมันแดกผม โอเคเดี๋ยวขอแล้วนอกไอเวน ขอเวลานอกขอเวลานอก โอ้มีเพลงมีโคตรวิว มาดิมาเลย จะได้ลองทดลองด้วย เอ้ยมันก้มเว้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยวแมงไวชิบหายเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยยึดแม่ ไอ้ตกใจจริง โอ้ย โอเค มันอยู่ไหนละ มามากอดสิ เอ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้มันกอดแดกงี้เลย ดูดูดู เฮ้ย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 มามามางั้นน่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เออมันพุ่งมาอย่างนี้เลย ให้ตายดิ โอเค นั้นก็ไม่มีอะไรมากผมขอกราบตัวลาไปก่อนไก่เจ้าตัวนี้ครับผมนั่นก็ see you again goodbye กูไปละแงน